สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมจะมา เว้าเรื่อง การเลี้ยงงัวนะฮะ งัวของผมนี่มีทั้งเบิดอยู่ ห้าโตวนะครับ ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมียสี่ ตัวเมียหน่อยๆนะตัวหนึ่งครับ ผมสิมาบอกให้ฟังว่า <laughs> ช่วงนี้ราคางัวลงนะครับ มีงัวสองแม่นี่นะฮะสองแม่นี่ ผมซื้อมาตอนนั้นในราคาคู่นี่ คู่นี่ห้าหมื่นเก้าครับ เป็นบายังกับโมโหนะฮะ คู่นี่ห้าหมื่นเก้าครับ แต่ว่าแม่นี่นี่ เพึ่งสมฮะแม่นี่นี่ ขึ้นรอบแรกบ้อนสมครับ ขึ้นรอบสองผมสม สมเทียมนะครับ สมเทียมได้ลูกสาวครับ สมติดง่ายครับงัวหน่อยๆนี่ ได้ลูกสาวนี่ครับ กินหญ้าเก่งกินเฟืองก็เป็นครับ ซ้ำเด็กหน่อยสมัยซุมื้อนี้เลยครับ มันสิ <laughs> วิวัฒนาการมัน มันดีนะฮะ มันบ่หัวโบราณนะฮะบอกง่ายๆนี่ ก็ลูกงัวไทยพื้นบ้านนะครับเนาะ สิเอาหยังมางามปานใดก็บ่ได้ อันนี้ ขึ้นรอบแรก สมเลยครับ ปรากฏว่าติดนะครับ ติดเหมือนกัน ผสมไป อันนี้ ลูกปีศาจแดงครับ อันนั้นลูกแดงอลังการ เขาก็ผสมจากงัวไทยพื้นบ้านพื้นบ้านมานี่ครับ แต่ว่ามางัวแม่นี่ที่นี่ เห็นชัดบ่เนาะ อ่างัวแม่นี่ฮะ เป็นแม่เราของของเองนะครับ โครงสร้างใหญ่ครับ กระดูกใหญ่ ขี่ขานสันหลังยาวครับโอ้โหแมน นี่ฮะ โครงสร้างก็ดีนะ เบิ่งกับเป็นบ่เป็นก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่ามันใหญ่ก็ ก็เลยอนุรักษ์มันไว้แต่ว่าสมติดยากครับ ติดหม่องนี้แหละครับ ติดหม่องเดียวเลยสมติดยาก อาจจะเป็นเพราะว่า เลี้ยงบ่เป็น <laughs> กำหนดช่วงมันบ่ถือจังซี่อาจสิเป็นไปได้นะ เรื่องลุยนี่ขอให้บอกนะฮะ ลุยกินหญ้าในคลองนี่สำบายเลยครับงัวแม่นี่ดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ <laughs> อันนี้ลูกซีวายนะครับซีวายผสมโตมานะครับ จากลุง นี่มันห้อยมันลงกินหญ้าในน้ำครับ แต่ก็เห็นมันอยู่ในสายตาครับอย่ามันของเสือกตายนะฮะ แต่ก่อนนะฮะช่วงงัวแพงที่ว่าซื้อพวกนั้นมา แม่นี่เขาให้เจ็ดหมื่นนะฮะ เขามาให้นะครับ แต่ว่าบ่ได้ฮ้องว่าสิขายดอก บ่เคยขายงัวได้ตัวละหกเจ็ดหมื่นจักเทื่อก็เลยบ่ขาย <laughs> เสียดายมันว่าเอาไว้ถ้าเลี้ยงเอาลูกมันนะครับ ผลปรากฏว่าผสมไปรอบแรกบ่ติดครับ สมวีโก้สองล้านครับรอบสองบ่ติดครับ รอบสามบ่ติดครับเกรงใจหมอครับ ที่นี่ก็เลยหยุดให้มันพักไปก่อนเพราะว่าผสมเทียมนะครับ ผู้ใดมีวิธีแนะนำก็แนะนำผมในเด้อครับ ดีกว่าสิ ปล่อยให้ผมเลี้ยงแบบงูงูปลาปลาเสียเวลาไปนะครับ ผสมเทือสามเอ้ยเทือสี่ที่นี่ ผสมเทือสี่เปลี่ยนเปลี่ยนหมอใหม่เพราะว่าหมอนั่นเพิ่นรับประกันจนติดนะฮะแต่ว่าก็เกรงใจเพิ่นนะครับ ถามเพิ่นว่าเอาค่าน้ำมันบ่เพิ่นก็บ่เอานะฮะ ก็เกรงใจเพิ่น ก็เลย บ่ให้เพิ่นผสมแล้วครับเกรงใจเราแต่ให้เรามาเราก็สิบ่เอาเงินอีกนะฮะ เกรงใจเพิ่นนะฮะผสมไปพันหา ประกันจนติดว่าซั่นวีโก้สองล้านนะฮะ ก็เลยเอาหมอใหม่หมอใหม่มานะผสมไปรอบแรกบ่ติดครับ มาผสมรอบที่สอง เป็นเทือที่หาของมัน บ่ฮู้สิติดบ่นะฮะนี่เพิ่งผสมไปประมาณเมื่อวันก่อนครับ งัวแม่นี่นี่ลูกชายเพิ่นครับก็สิว่าสิ เลี้ยงอนุรักษ์เพิ่นไว้นี่ลูกชายเพิ่นครับ อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะฮะ เป็นงัวเชื่องนะครับบักอันนี้เชื่องแห้ง เฮ็ดจังไดก็ได้ ผูหม้องใดก็อยู่ฮอดหม้องหัน ครับ ขี้ดื้อแน่จักหน่อยครับแต่ว่าบ่ซ้ำชาโลเล่เคยเลี้ยงชาโลเล่มาฮะ หนักแฮงชาโลเล่ครับ เฮ้ย กินหอนหยอดไฟแล้วบัดนี้ อ่ะมื้อนี้ผมก็ <coughs> บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้วันหยุดนะฮะ หยุดเอาเองครับผม จากสร้าง เป็นสร้างนะฮะ ช่างแอร์ช่างไฟนะฮะ กล้องวงจรปิดจานดาวเทียมรับเบิดครับ <laughs> มื้อนี้วันหยุดก็มาเลี้ยงงัวครับ วันอาทิตย์ครับ มันก็กินไปเรื่อยๆสิครับโอเคครับเดี๋ยวผมสิ ตอนมันไปทางอื่นนะฮะเพราะว่าแถวนี้หญ้าหลายครับ กินตามฝั่งคลองเฮานี่เรื่อยๆฮะถ้าแม่นมันลงไปกินในในคลองนี้อิ่มครับแต่ว่ามันถ่วมหัวมันฮะ แบ็คโฮจกนี่สุดมือแบ็คโฮนะ ครับผมวิถีชีวิต อยู่ทงไฮ่ทงนากับโซลาร์เซลล์ อันหน่อยๆทำฟ้ามือสองแผ่น <laughs> พอได้เปิดไฟครับ นี่ครับแม่นี่น่าจะติดไปแล้วครับ ซื้อมา เกือบเกือบตกตัวละสามหมื่นฮะ ซื้อมือสิได้เพราะหมื่นสามมาบุ <laughs> อ่าโอเคครับผมขอฝาก ฝากวิทยาทานไว้แค่เพียงส่ำนี้นะครับ กับผู้ใดหูกะแนะนำผมในเด้อครับผมขอคำแนะนำเนี่ยครับ ว่าสิสมมันจังใดคือว่าไปสมโตคือว่ามีเบอร์หมอผสมโตจังซี่ก็ แนะนำผมมาได้นะฮะ ผมอยู่อุทุมพรครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับผม สวัสดีครับ